ไม่ตื่น วันนี้ทำไมไม่ตื่น คาเวียคะ Good morning ตื่นแล้วตื่นแล้ว เอ้า มันไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยอะลูก มันง่วงขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ดูท่าดิ Good morning รักกันไหมคะ รักไม่รักเหรอคะ ถ้าปลุกปุ๊บไม่รักกันเลยใช่ไหม โอเค จำไว้นะ อุ้ยอุ้ยความสุขที่สุดเหรอ คือการแย่งที่นอนคนอื่นใช่ไหมะ ใช่ไหมะ ลุกไหมล่ะ เออ ไม่เอาด้วย เออเลยจอเลย
ขี้เกียจ ไม่อยากโยนของเล่นกลับมา เออ เอาสิ เอาสิ เออหนึ่งสองสามอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ อ้าวขาดแล้วเบียร์ ทำไงดี ทำไงดีเอา ร้อนใจอะลองเปลี่ยนด้านดู จะออกแล้วจะออกแล้ว ว่าคาเวียจะรู้ตัวไหม เรามาดูกันนะคาเวีย คาเวียคะ ของบอลหนูอยู่ไหนคะ บอลหนูอยู่ไหน เอ๊ะบอลหนูหายไปไหนนะ รู้ไหมไหนบอลอยู่ไหนบอลอยู่ไหน เอาออกมาเอาออกมาหนูเอาออกมาหนูพยายามเอาออกมาสิ เออเออ ทำไงอะ บอลติด ขุดใหญ่ ลาก คมไม่ได้แล้วเนี่ยดูดิ คาเวีย ทำไงเอา ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ทุกคนคิดว่าวันนี้น้องคาเวียจะเอาบอลออกมาได้ไหมคะ หรือเสื้อชลีจะต้องขาดก่อน คาเวียไม่ทำอย่างนั้นนะ เอาเครื่องขุดไหมลูกเอาเครื่องขุด บ้านใครต้องการเครื่องขุดไหมคะ ชีเป็น happy girl ละอ้าว
ได้แล้วคาเวียร์ได้แล้วเหรอ
แล้วต้องมา
ขอหน่อยเร็วคาเวียร์ขอหน่อยอุ้ยขอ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  ขอ
ห่วงห่วงค่ะที่หายไปนาน
ขอ ขอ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 
โอ้โหคอจับให้แน่น
ขอ